ดีครับมื้อนี้ก็ ได้มาเบิ่งสนามควายนะครับ มาเบิ่งสนามควายช่วงระยะนี้ ควายกำลังเข้ามาหลายนะครับรถก็หลายนะครับนี่เป็นบรรยากาศตอนตีห้าครึ่งนะครับตีห้าสามสิบนาทีนะครับ มื้อนี้ก็มาสนามบ้านหนองแกนะครับ จังอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนามควายสนามงัวนะครับ ไปครับ ไปเบิ่งควายนำกันนะครับ กำลังแจ้งนะครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศ นายฮ้อยทั้งผู้ซื้อผู้ขาย กำลังเดินหางัวหาควายนะครับ เอาไปเบิ่งครับตัวใดงามตัวใดเป็นตาซื้อเป็นตาเอา นะครับชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ยามมื้อเช้าเช้าตรู่เช้ามืดนะครับ ผม ไปเบิ่งควายตัวงามเบิ่งบ่ทันชัดเจนนะครับช่วงระยะนี้นะครับ <coughs> เบิ่งควายดอนนะครับควายดอน ผู้คือแม่อ้ายนี่
ผู้ครับ
เปิดเท่าใดน้อนี่
สามสิบห้าครับ
ห้าสิบห้านะครับ ควายมาจากทางใดอ้าย
มาจาก ผู้ใช่ครับ
โอ้โหใช่นะครับ งามอยู่ครับงามอัตลักษณ์งามดีครับควายตัว ต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะ ต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวครับ นี่ครับควายหลายครับมื้อนี้ควายหลายหลายครับ มีแต่ตัวงามครับ พี่น้องสนจิตสนใจนะครับ ไปมาหาแวนะครับ โอ้ เอามาจากตัวอ้ายมื้อนี้ สามตัว แม่ลูกที่อ้ายนี่ อืมเปิดเท่าใดเนาะแม่ลูกนี่ เปิดเท่าไหร่
แสนเจ็ดหมื่น
แสนเจ็ดหมื่นนะครับ อยู่ทางไหนล่ะไอ้เฮา
ทั้ง อุบล
อุบลโอ้ ต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับผม พี่น้องสนจิตสนใจก็ไปมาหานะครับกล้วยงามครับ แม่ลูกครับ โอ้มากตัวพ่อใหญ่มั้ย
สามตัว
สามตัว โอ้งามเลย ขายแพ็คคู่ที่พ่อใหญ่คือแพ็คสาม
สาม
ที่ลูกพ่อใหญ่
ครับ ลูกมันตัวเมีย
งามเลย กล้วยแม่ เปิดเท่าไรพ่อใหญ่นี่
สองครับ
เท่าไรก็
แสนสอง
แสนสองต่อรองได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
กล้วยงาม ไปจังไดพี่น้องสนจิตสนใจนะครับมีเบอร์โทรบ่พ่อใหญ่
โอ้ยบ่มีสำเนียง
บ่มีนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี นะครับ นี่ครับเบิ่งควายงามนะครับ นี่แต่ตัวงามนะครับควาย อืม มันกำลังต่อรองกันครับส่วนระยะนี้อืม โอ้พ่อใหญ่เปิดเท่าไหร่พ่อใหญ่ตัวนี้
เปิดหกหมื่นสองครับ
ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
หกหมื่นสองต่อรองได้ดิพ่อใหญ่
โอ้ยต่อรองจะตายเป็น
อืม
โอ้ได้หามเลย
<laughs> ควายแม่งามนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเบิ่งอัตลักษณ์นี่เนาะครับตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะครับ
ครับครับ ครับ ตาแจบแจบจำหมดทุกแนว
ก็ป่องขาอ่องใส่ถุงเท้าอย่างดีนะครับ งามครับ
ตาแจบแจบจำ
อืม
หางบ่ดอกบ่ละบ่ดัง
ครับหางงามครับหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงนะครับ
อ่า
ต่อรองไหนดอกพ่อใหญ่เนาะ
จะสิต่อครับเมื่อหามต่อจักเป็นเลยต่อเลย
อืม ครับ ฝากเบอร์พ่อใหญ่
เบอร์เบอร์ให้ผู้สาวแล้วเมื่อคืนนี่โอ้
ให้ผู้สาว <laughs> เขาเขาบ่ทึดเขาบ่ทันเอาขึ้นให้ติ
ยไปยังไงดอก ครับครับ
<laughs> โอ้ยเอาเอาครับผมอืม
เลยมาไข่ผู้สาวแล้วก็เลยลืม
ได้ควายงามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
เอาครับขอบคุณหลายพ่อใหญ่ต่อรองไหนครับผม อืมครับควายงามหลายครับมัน ถือว่ามีแต่ตัวงาม นี่ครับกำลังต่อรองกันครับ
มา
บรรยากาศ
รักบ่ได้ติ สองหยังสองกลัวบ่ได้ติ
อ่ะมันกำลังต่อรองกันนะครับ ให้ผมต่อรองกันสักก่อนครับตอนนี้ อืมไอ้ เปิดเท่าไหร่ควายนี่
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าโอ้งามนะครับนี่นะ
ครับสมได้สองเดือนครับ
ผสมสองเดือนนะครับ
ครับผม
มาจากทางไหนไอ้
มาจากอุบลครับ
อุบลนะครับ
ครับผม
งามครับควายตัวนี้อัตลักษณ์ดีงามครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
สูงร้อยสามสิบห้า
ครับผม
ต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรครับไอ้
โอ้ยคือจำบ่ได้ล่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้บ่
จำไม่ได้ ครับได้ครับ
แป๊บหนึ่งเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเจ้าของก็จำบ่ได้เด้อ
ครับ
มันมีคนจำแทนก็เลยจำบ่
ครับเอาให้เพิ่นเบิ่งหาเบอร์โทรซะก่อนนะครับเนาะเบิ่งหาเบอร์โทรซะก่อน แต่ว่าควายตัวนี้งามนะครับตัวนี้งามแท้
ศูนย์หกสามครับ
เอาครับศูนย์หกสาม
สองเก้าหก
สองเก้าหก
เจ็ดห้าสามสอง
เจ็ดห้าสามสองครับโทรติดต่อได้ทุกเวลานะครับเนาะ
ครับผม ได้ตลอด
จังไดก็ติดตามนะครับโทรเบอร์นี้เด้อครับเด้อ เอฟซีนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะต่อรองกันได้นะครับ
ต่อรองได้ครับต่อได้
ครับผมครับครับเอาไปเบิ่งบรรยากาศกล้วยต่อไปนะครับผม โอ้นี่ครับกล้วยน้อยก็หลายกล้วยใหญ่ก็หลายครับมีแต่ตัวงามนะครับมันนี่ครับ บรรยากาศนะครับ แล้วพ่อใหญ่มาจากตัวพ่อใหญ่มานี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับ วันนี้มันเป็นบรรยากาศนะครับมื้อนี้นายฮ้อยก็หลายนะครับมื้อนี้นายฮ้อยก็หลายพร้อมกับผู้มาซื้อมาขายก็หลายครับมื้อนี้กำลังต่อรองกันอยู่ครับมื้อนี้เอาให้เพิ่นต่อรองกันไปสักก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิไปหาทางเบิ่งครับ ต่อรองกัน นี่ตะกล้วยงามๆก็มันตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี นะครับ อืม
หาเบิ่งรอเบิ่งอีกหน่อยก่อน
หามันก็เนาะพ่อใหญ่เนาะ ครับ อนุญาตไปไหนนะครับเด้อไปนะครับ โอ้ มาจากตัวพ่อมันนี่ อืมครับ อืม งามครับกล้วยตัวนี้เอ้า สกโซนมาเนาะพ่อใหญ่
แปดหมื่นห้า
เท่าไหร่ก็พ่อใหญ่
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าต่อรองกันได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ร้องได้
ครับผมอ่ะครับผม ถ่ายบรรยากาศไปก่อนมัน
ครับครับ
อืม
กล้วยงะกล้วยหลายเนาะ
เออกล้วยหลายมัน เบิ่งบรรยากาศกล้วยนะครับมันกล้วยเขามาหลายครับแต่ว่ารู้สึกว่าเขามาหลายก็ออกไปหลายนะครับคนซื้อแล้วก็มีนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับโซนอะไรอย่างนี้นะครับมีแต่กล้วยตัวงามนะครับ เพิ่นเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น อันนี้แปดสิบ
ตัวนี้แม่ลูก
โอ้แม่ลูก
ตัวแม่
ครับผม
สี่ตัว
สี่ตัวไปยักตัวไป
บ่หันไป
อืมตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อใหญ่
เอ้ย
นี่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
หกห้า
หกห้าต่อรองกันเนี่ยเนาะ
ต่อรองได้
บอกกันง่ายๆเนาะขายกันเงินคล่อง กล้วยงามแม่
ตัวแม่
อืมงาม ไอ้มันหวานด้วยครับอนุญาตพอครับ เอามาจากตัวครับหมอ
ตัวเดียว
ตัวเดียว เปิดเท่าไหร่พอตัวนี้
สิบห้าครับ
สิบห้าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
กล้วยงามอัตลักษณ์งามครับกล้วย
งาม
ครับ
สูงร้อยสามเก้า
ติดมูหลายจังหน่อยบ่เนาะ ติดมูหลายจังหน่อยบ่คือบ่
บ่
บ่นะครับ
ไทยไทย
ไทยเนาะครับงามครับหางเป็นผลเป็นข่วง เท่าไดก็พร้อมกัน
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าต่อรองกันเนี่ยนะครับฝากเบอร์บ่ครับอันใหญ่เฮา
ฮะ
มีเบอร์บ่ครับเบอร์ห้าแต่เพิ่นอยาก
นี่ครับศูนย์
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
หกห้าห้าสาม
หกห้าห้าสามครับจังใดก็ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาเอามาจากไสครับกล้วยตัวนี้
เจ็ดโสธรเท่านี้เหรอครับ
ครับส่งๆกันมานะครับเด้อครับผม อืม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศงาม ครับจังใดยังคอย ไปเบิ่งนะครับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศครับ ไปถามราคาควายแหน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้มีแต่ควายตัวงามครับมื้อนี้ราคาควายก็ บ่สูงเท่าใดครับพี่น้องเฮาพอจับใบกันได้เนาะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายนะครับมื้อนี้ควายดอนควาย ดำมีหลายครับไก่ไก่เพิ่นก็มาหลายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ฝากช่องบ่าวสุริยาพาม่วนนี่นะครับเด้อสิมา ถ่ายคลิป สนามควายหรือ สิ่งใดที่มีสาระสิ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสวัสดีครับ